แซ่บแท้
พร้อมแซ่บแล้ว สามใบยี่
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
มันมองเดียวข้างหลังนั่นจะขายมา
มีผักกินกับตำบักหุ่งค่ะ
สามใบยี่ครับ
ใบเดียวเจ็ดบาทสามใบยี่สิบ
แม่
มาก่อนมา
สวัสดีครับงาน
รถอยู่ไหนครับ
แม่แม่เพิ่นว่าเมื่อคืนนี้งานบุญบอก
เมื่อคืนนี่บ่จ้า บ่แม่นจ้ามื้อนี้กับบ่แม่นนั่น มาเด้อมามาเด้อเด้อ เอาขายต่อเด้อ
ไปเอาลังน้ำผมบอก
โอ้ใครจะไปหา โอ้แม่มาลองรับช่องไอ้ช่วงมาบอกหน่อยช่วงไหน กระตาสมุนต้องมาเดี๋ยวมา เอามาให้กระตาสมุน แม่ก็เอามาเพราะแม่ลองลองว่านะแล้วมามันจะได้ มา หายาหาแล้วมันแบบ เดี๋ยวไปหรอก
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นะครับเวทีก็ติดฉากแสงสีเสียงพร้อมแล้วนะครับมือแรงมาเด้อนะครับสวัสดีแม่ฤดีมีสุขเคนไทยบ้านสตอรี่นะครับเมพยอมคิดฮอดอยู่เด้อแม่รัดนะยาก้อยเผ่าพันธุ์สวัสดีแม่นางครับ คิดฮอดครับแม่คิดฮอดแม่นาง ขอหวยกับเล่าแน่เพื่อแม่นางอันใดน้ำเพิ่นวะ นะครับ อ๋อนะครับแม่